สวัสดีครับออโต้ครับ
สวัสดีค่ะโอก้าค่ะ สวัสดีค่ะโอค่ะ สวัสดีค่ะน้องชมพู่ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนอนน้อยห้าตัว มีตัวเถิกอยู่สามตัว มีตัวแม่อยู่สองตัว หนอนน้อยตัวเสื้อสีเหลืองปากเป็น หนอนน้อยเสื้อสีแดงบ่ปากเป็น หนอนน้อยผู้ชายเสื้อลาย ปากเป หนอนน้อยผู้ชายเสื้อแดงปากยวง หนอนน้อย ผู้ชายเสื้อฟ้าเว้าบ่ทอง มันกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ โอ้โห ดูสิมันถอดเกิบด้วย อืม
สวัสดีฉันชื่อออโต้ ฉันไปก่อนนะ ฉันไม่พูดอะไรหรอกฉันไม่ I have no band I have no apple เออ สวัสดี ทุกคนเราไปวิ่งเล่น วิ่งเล่นกันเถอะไป ไปเร็วเร็วเร็ว ฉันมีนามว่าอีโหนก ลอยมาจากดินที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เจะตามตามหาพญานาคแสนลำบากมาหายากเทเด เจอกับม้าขาวทั้งเพ เจอกับม้าขาวทั้งเพ โตตึงตัวตาตึงตัวอีมาซีนากินุมาตาตึงตัวตาตึงตัว อาก็มาลีมาเล่าตูก็มาลีตาตึงตัว สีกาเดี๋ยวโคมาลี โตจะเดินไปที่ผีเต้นอยู่เหล่าแบบ อุ้ยได้ไรอยู่นั่น ตอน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 ที่ เอาแม่ตอนตอนที่จีบบักม่วงอ่ะ
เอาโต้กับปลูกปลูกใส่ดินฝังไว้ให้ยายเนียงเลย พุ่นไปไว้แก่เตยพุ่น ฝังไว้แล้ว อันนั้นเราจึงมีโฮมเศร้า
เราจึงแบ่งเงินให้ห้อง
เฮ้ย
เราไปขาย
ว้ายมันดิ
แม่นี่มันแดง
โอ้ยคือพ่อใส่รองเท้า
พอไม่อยากใส่
โอ้ย
ตัดกินวะเนี่ย มึงปลูกนี่หยัง
ผู้สาวเหรอเป็นสาวไว้น่ะเก็บนั่ง นั่งนั่งถึง ไม่ได้ มาก็ไม่หมดอย่างนี้ ผู้ใดยางมาอยู่ตกหลุม
แซ่บบ่โต มันกินแต่แซ่บ
บ่มีหยังกินบ่แจกคน
เออ เด็กๆจะพากันสร้างแลนด์มาร์กนะครับ เธอเธอจะสร้างอะไร เธอยังไม่ตอบฉันใช่ไหม เธอเธอจะสร้างอะไร
สร้างบัวพญานาค
สร้างบ่อพญานาคเดี๋ยวฉันจะคอยดูนะ เธอเธอเธอจะสร้างอะไร
สร้างสระว่ายน้
สสสร้างสระว่ายน้ำนี่สองอันใช่ไหม ฮะ ถ้าจะสร้างสระเดียวต้องพูดครั้งเดียว
ำอืม สร้างแผ่นดิน
สร้างแผ่นดิน เออโอเคไหนขอดูแผ่นดินเธอหน่อยสิ เธอเธอสร้างอะไร
สร้างสระว่ายน้ำ
สร้างสระว่ายน้ำโอเคฉันจะดูเธอนะ เธอเธอสร้างอะไร
สร้างสร้างสไลเดอร์น้ำยักษ์ครับ
โอ้ไหนขอดูปากหน่อยครับ ทำไมปากเธอยวงจังเลย เธอเธอรู้หรือยังว่าเธอจะสร้างอะไร
อืมบัวสีงูเยอะให้คุณติ๊กเยอะ
เธอสร้างบ่อเหรอ ใช่ไหม อ้าวไปแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เอา มาเกื้อนสาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่หน้าพยายอมเด้ ฮะ แม่นบ่ บ่กบพยายอมเด้เนี่ย แม่นคักๆมาคือแต่กันน่ะ
ที่ว่าเอาหญ้าออกใช่ไหม
ไปหน้าดูหลายจำได้แต่บ่เจ้าของนั่นน่ะ
บอกผู้อื่นจำบ่ได้ที่ แม่จุกำลังเอาหญ้า
เธอเธอทำอะไร
อืมสาน้ำ
สระน้ำโอเค เธอเธออยากอายกล้องเหรอ ฮะทำไมเธอหันหลังใส่หมู่ ฉันสัมภาษณ์เธอหน่อยสิ อุ้ยหล่อจังเลยไหนยิ้มใหม่สิ โอ้โหยังหล่อ
โอ้ ว่ะ เด็กโอ้ตัวที่อยู่จับได้ว่ะ
โอเคค่ะแม่ยังไงลูก
ด่างมึงไง ด่างขาวมึงแหละ ก็ต้องเว้าชมพูขาวเบิด
บัดที่นี่คันปฐมขึ้นแม่ใหญ่ปะเนียงจังมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านบัดที่นี่ อีหลี ก็แต่เราเสียรถมาเกียรเฮ็ดหยังเหงาถือว่า
งูตรงนี้มีแต่หมดแดง
นั่นแล้ว โอ้ยนั่นเดี๋ยวใหญ่ปะเนียงยางมากพอดี
อย่าว่าตัวกระเสียเลียด่างตาย
<laughs>
เป็นพอนะ
ยายหวานจะตัวกระเสียเลียดากระตายบ่ ฮะ
เรียกอยากจะตาย
ป้าโถลาสร้างเขื่อนอุบลรัตน์บ่ลูก
แค่นี้ยังอยู่
โอ้พี่พอใจสร้างสะพานสะพานรักษาศีล สะพานรักษาศีลเนี่ยไหนนั่น
มดแดง
มดแดงก็ออกมีลูก โตสร้างยังนี่
ดูเองเอาเองครับ
บอล บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย